สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์นะครับมื้อนี้เป็นข้าวผัดอีกแล้วนะครับก็ข้าวเย็นเหลือจากตอนเที่ยงนะครับก็ เอามา รังสรรค์เป็นเมนูนะเป็นข้าวผัด ใส่ปลากระป๋องใส่หมูบดนะครับแล้วก็มีพิเศษไข่ดาว ที่ขาดไม่ได้คือน้ำซุปแคบหมูนี่ น้ำซุปนี้ผมต้มเองเลยนะใส่คนอร์แต่ไม่มีผักชีมาโรยนิดนึงนะครับ พร้อมด้วยน้ำจิ้มไก่ไม่ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้นที่เหลือวันนั้นเหลืออีกแล้ว <laughs> วันนั้นเป็นพริกน้ำปลานะครับวันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคลิปผมนี่เน้นผักนะครับใส่ผักไปแล้วกำหนึ่งยังเอาผักมาแก้มอีก น้ำจิ้มเต็มๆหวานเจี๊ยบ หืมโล่งคอมากเลยอ่ะ มีน้ำซุปนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง กินยาวๆไปครับ ระแวงระแวงไม่กดเปล่าว่า สุดยอดครับ แทบพองเลยเมื่อกี้ น้ำซุปร้อนมากเลย นี่แหละร้อนๆนี่แหละดีครับ วันอาทิตย์นี่ในค่ายนี่โคตรเงียบแบบ ขับรถไปนี่โหบ้านปิด แทบทุกหลังอะ แล้วก็มีรถจอดบ้าง เล็กน้อย สิบหลังจะมีจอดอยู่ประมาณสามหลังที่เหลือกลับบ้านหมดเลย สามหลังนั้นก็นอนอย่างเดียวบ้านใครบ้านมัน เงียบเหงามากเลย วันทำงานนี่โหรถนี่ให้ควักหมด อยู่คนเดียวไม่ดีแล้วครับมันเหงา แต่ใครบ้านใกล้ๆนี่เขากลับกันหมดอ่ะ เขามาเช้ากลับเย็นกันครับ มันไม่มีอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ปลากระป๋องนี่กระป๋องเดียวเองนะครับ หมูก็ประมาณ กำมือหนึ่งเป็นหมูบด อันนี้ผมรวบสองเวลานะครับสองมื้อคือมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงสามเวลาเลยมื้อเย็นด้วย วันอาทิตย์เราไม่ได้ใช้พลังงานอยู่แล้ว ไม่หายหรอกเนี่ย เอามาละลายความร้อนหน่อย คลิปนี้เป็นผัดใส่ปลากระป๋องแล้วก็เป็นหมูบดคลิปต่อไปก็คอมเมนต์มานะครับว่า เพื่อนๆชอบกินข้าวผัดอะไรกันนะครับแล้วก็ผัดใส่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนวิธีทำเดี๋ยวผมไปหาทำเอง เดี๋ยวผมมั่วเองนะ คอมเมนต์มาเลย เหมือนคลิปนั้นแหละครับ เพราะว่าข้าวเย็นเก่าๆผมเยอะนะครับ อืม หมดไหมเนี่ย คลิปนั้นน้ำพริกปลากระป๋องนี่โหขอบคุณมากเลยอ่ะ มีคนดูเยอะมากเลยครับ งั้นทำเองด้วยนะ ก็ดูใน TikTok มาเป็นแนวทางนี่แหละ แล้วก็ เอามาดัดแปลงเป็นของตัวเองก็ ของเรามีอะไรก็ใส่อันนั้นไป อื้อหือ เหงื่อ มาแล้ว หืม น้ำซุปยังอุ่นๆอยู่เลย เออ เมื่อกี้ไม่ได้ทดสอบแคบหมูเลยนะครับ แคบหมูเปื่อยแล้ว ไข่ดาวผมมันอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่มันจะเป็นเยิ้มๆมันเขาจะอะไรนะยางมะตูมเออ เพราะว่าผมเอาน้ำมันราดข้างบนนะครับ ถ้าเป็นยางมะตูมแล้วมันมันเลอะ อื้อหือ เกือบครับ เกือบไม่หมด เกือบไม่หมดแต่หมดนะครับ ดีนะที่มีน้ำซุปมาช่วย ถ้ามีน้ำซุปมันติดคอแย่เลย อืม หืมดู เหงื่อหยด สามมื้อครับ ควบ เช้ากลางวันเย็น กินข้าวตอนเที่ยงครึ่ง เป๊ะเลยอะ เที่ยงครึ่งเลยอะ อืมดูเหงื่อ เนาะให้ดูเหงื่อ ไงฮะ อันนี้ออกแนวกวนตีนแล้วให้ดูเหงื่อแบบเบ่งกล้ามโชว์อะไรเงี้ยเคยเคยไปดูช่องอื่นไหมอืมที่แบบชี้ห้องน้ำอะไรเงี้ย อะไรมานะ <laughs> ไปเรื่อยนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าชอบกินข้าวผัดอะไรกันแล้วก็แนะนำให้ผมทำอะไรที่มันแบบ ที่ ที่ เอฟ ซี ชอบแล้วกันเออ ก็คอมเมนต์มาบอกมาแชร์กันได้ มาแบ่งปันกันนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้หนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์ลาไปก่อนสวัสดีครับ